เวฟ 125 นะครับ เปลี่ยนเสื้อสูบใหม่นะครับ จากลูก 56 นะครับ กลับมาเป็นลูก standard นะครับ เนื่องจากว่าลูก 56 นะครับ มัน ขี่ทางยาวๆไม่ได้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นลูก standard นะครับ ไหนลูก 56 มา เย่